ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อค่ะเด้อโอ้ย งามงาม เนื้อหมูเนื้อเนื้อหยัง
เนื้องัวแล้วเนาะ
ตีโอ้ยเออเนาะมีผ้าขี้ริ้วนำของแท้ตัวนี้
มีคันแท่หน้า
คันแท้นา
ครับ
คันแท้นาคือบ่ปั่น เบิ่งแต่ละพี่น้องมื้อสันวันดีมื้อนี้ตะโดยให้งบประมาณ หนึ่งพัน บาท เราได้เงินอันนั้นนั่นแหละ เงินอีหยังดอก เงินอีหยังเขาเอิ้นเงินอีหยังนั่นแหละนั่นแหละพี่น้องเงินรัฐบาล เขาซอยเหลือนั่นแหละแล้วได้เราก็เลยว่า ไปซื้อเนื้อมากินในวีดแล้วว่าบ่าววีก็เลยจัดให้สิเฮ็ดเมนูหยัง
ไปแต่เดึกๆพุ่นพี่น้องไปตั้งแต่ตีห้า
สิเฮ็ดเมนูหยัง
ซุปครับ
ซุป โอ้ยเดี๋ยวก็ได้
ก็สิลาบก้อยซอยจุนี่แหละพี่น้อง
อืมนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายไปงานอันนั้นเขา งานอิหยังเกาะ
ตาท่องกลับไปนะ
ไปผูกแขนบอเดี๋ยวจะคอยโทรตามเราเอาเห็ดเลยลงมือ เนื้องามเนาะแดงจึ้งคืนอยู่
ครับห้ามอยู่
เออ แดงจึงคืน
ฝากเอาเด้อพี่น้องทีมงานแขวบ่ดี
เมียน เดี๋ยวบอดี้กินได้แต่ในบักขาม <laughs> เกลือ โอ้ใส่อีหยังลงไปเนี่ยนะ เออ
นี่ดีครับ
อันนี้ดี
ดีสด ดีเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเองครับแล้วก็
ดีมาจากตลาดไทย
ไอ้นี้ไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวพอ นิดเดียวอีหลีครับอันนี้
ก็เนื้อมันหวานอยู่เลย
แม่น บ่ต้องเน้น
เออ
แล้วเราก็อย่างนี้เลยพี่น้อง
สำหรับสายจวดค่ะพี่น้องเออ
นี่ โอ้
ตะโดย แล้วยัง บ่ทันได้ป้อนเลยนะ
นี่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 มามาเอาอันนี้ไปป้อนอ้ายนี่ นะ เอาไว้ใส่แล้วกินตอนเที่ยงเนาะสันเนาะ
ก่อนกินตอนเที่ยงก็ต้องแช่ตู้เย็นเด้อ
อืมเรากินได้เบิดแหละอ้าย
หมอหน่อยก็มักแท้ๆได้หมอหน่อย
นะ
เออก้อยเนื้อ ก้อยดิบ
ของมักเราเลยวันเถอะ
กินง่ายทำว่า เออ หอมหอมหอม แม่เอาข้าวเหนียวไปให้พี่ก่อน โอเคถุงไว้ล่ะ เอ้ยจุก็มี ก้อยเหนียว น้ำจิ้ม ขมๆเขาว่ะ อืม สตอบเบิง อืม มือ เดี๋ยวจะกดไลค์กดแชร์ให้นะพ่อใหญ่จีงองแล้วว่ะ แมนบอ เออ มามาพี่น้องมา
นะพี่น้องโอ้ยมือที่เขา
มา
โอ้ผักแก้ว
ยังว่า ผักแจว
ผักกะละมัง
สวัสดีค่ะมาเด้อบัดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีอ้วนสวัสดีเรื่องเขาหนึ่งเลย
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เบิงเบิงเบิงกระติบติบข้าวเหนียวตะดุยโอ้ยเราพ่ายมาแต่นี่เลย
อืม
มา
อืม
เอา
แล้ว
คนประตูเข้มข่อยให้พักหงข่อย
โอ้ตัวล้างมือตัวกระทำ
มันเป็นยังไงขมบ่
อืม
เอ้ยมันก็สิขมตัว
นี่เอาแจวใส่นี่แจว
ครับแต่ว่าใส่บ่เคย
มามา ใส่บ่เคยติเพราะว่าว่าแต่ตะโดยอันนี้
ลองเบิ่ง
เอา
บ่เคยก็ต้องเคย
เอาล่ะ ตอนนี้ถึงบ่ยะเหลา
ไหน
จกจก
เอา
มา
ติ๊กได้ก็ได้
นี่
ที่นี่ตะรวยหนึ่งว่าจะย่าเผิงว่าเย็นไว้แต่อุ้ยแม่ถวยก่อนเอาถวยก่อน
อุ้ยว่าจะคืนอยู่ดี
นั่นนั่นถ้วยเอามาเลย
จะขึ้นมาวัน
ก็จะคืนนอกก็ลูกมาหุงเขากันหนึ่งเลยว่ะ
เอาเอาเอาเนาะพี่น้องมาข้าวเหนียวเด้อ
ยายไปอยู่เด้อค่ะยายไปศรีสะเกษไป ไปซื้อหอมแดงราคาถูก
แต่ว่าเนี้ยประมาณดี
บักอย่างดีบ่แห้ง
อืมมันก็หัก
นะ
อืม
แล้วนั่งอันนี้เหรอ กำลังหมดเจาะ
ไงเลย
นี่
ใหญ่จัง
บ่ใหญ่
มาสั่นว่า
เว้ยพุ่นน่ะ
น้อยตัวนั้น
อืมขันคอยอันนี้นะคอยอยาก
น้อยจังได๋
คอยอยากอันนี้เด้
อืมขอยาอันนี้เด้มา
อืมอยากตุยเด้
อ้าวเขาจะเอาสอนบ่
อืมเอามาเฮ็ดหยัง
บ่อย่าหาเพิ่นเอา
อืมเอามาให้มันเปื้อนเหล้าข้าวเจ้าก็เหล้าข้าวเหนียว
อย่าหาเพิ่นอยากพูดนี่ดอก
เอาใส่ข้าวเหนียวเขาบ่เปื้อนก็สอนเอื้อนั่นน่าตะโดย
แจ่ว
คน
อุ้ย
มันแจ่วมันแซ่บ
กินอยู่สุกๆ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งตะโดยเด้อ อืม
อุ้ยมาคุยบอกคุยครับมึง
นั่นล่ะ
เอื้อนั่นน่าตะโดย
อื
อืม
มกำไร
เด็ดแจ่ว
อืม
เสียงโจทย์เลยที
ตะโดยชนะบ่าวเฒ่าเลย
แล้ว
แซ่บ ตุ้ยเลยตะโดย
อืม แบบเลยว่ะ
ใส่บ่ขมบ่า
บ่ขมดอกเออ
บ่ขม
ลองเบิ่ง
นี่ลองเบิ่ง
ใส่มันต้องเอาอันขมกิน
เอาพี่ทำอายุหางกำใหญ่คือตะโดยเว้ย
คนไปตาคำใหญ่กับบ่คำใหญ่
ผมกินตับบ่เป็น
ครับ
เอื้อนั่นน่ะตะโดยเอื้อนี่
อืม
เขาใจสี่เลย
อุ้ยเนื้อพลอยพลอย
อ่า
วิกันเหงื่อครับบริเซ
จุไหม
อืมพี่
เอาเลย
ม
น้องเอ้ย
นานๆกินที บ่มีบ่มีไอ้น้ำใสใส่ขันให้ตาโดยเนาะ
น่ะพอกพอกแพ้แพ้แบบนี้
ทีม ทีมงานบ่กิน
ทีมงานบ่กิน
แนวนั้นบ่กิน
กินแล้วก็อยากนอนคันกินน้ำ
คันแท้ก็มีดิ
กันแท้กันยังว่ากันแท้บ่ปั่น
มันบ่แตกเด้
นี่สำหรับสายจวดเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
นานๆที
เนี่ย
ไม่ได้แสบพี่น้อง
อืมเออนั่นแจ่วผักซี่ผักเสอต้นหอมเอามา
อืมบ่อยากเด้อห้อง
ปอนมาทางตาทองน้ำแน่ ปอนต้นหอม
อืมเอาถึงอยู่
นะ
ต้นหอม
อืม
อืม
บ่มีต่อเฟืองก็สิจับเสาเหรอ
อืม เออเพื่อนน่าตะโดย เพื่อ
เออเออ
อืมเบิ่งคำเขาน้ำน้ำผงแก้มได้สิเออ ก็ยังมาสู่เบ้าเท้าได้เลยยังว่า เนี่ยบ่ได้ดังไพ่ให้แน่อยู่ตะโดย
ตาทองว่าเห็นตอนใหญ่โผดตาทองหากระสอบมาเลยบัดนี้
อ่า
เดี๋ยวกินกับ ผักหม
อืม
มามา
เราคือ
เนื้อมาเนี่ย
เราอิ่มพูดดอก
อืม
อืม
เจียวกับ ป่นก็สิเสีย
บ่มีผักกะเดาเนาะ
ต้นหอมผู้ใดงามมาก
อืม ผักกระเดาอยู่น้ำตู้เย็น
ต้นหอมตลาดนะตู่
บ่แล้วต้นหอมพะนานี่ว่าพะสวนนี่ว่าเออ
นะอู้คืองามแท้แต่ว่า
งามแล้วเนอกคนปลูกก็ยังงาม
หอมแดงหอมบัวเฮา
หอมแดง
รู้จะพ่อรอกกัน
อืม
ต้องตำใส่แจ่วนะมันจั่งแซ่บ นี่ใส่ คุยพี่น้อง เว้ย
บ่ถูกตะโดยดอกคำ
<laughs>
ไอ้คุยคำใหญ่ๆแลนหันๆเด้อ แลนกูเกลียดท่านบ่
บ่ครับ
ลมปีนท้อง
เดือดเร็วกว่า
อืม
เมื่อพลอยๆกันเลย
นั่นเสียงยำ เสียงยำเป็นตาแสบอีก
ทีนี้เขาจะพาไปปลูกใส่อะ
คุดอยู่ พังหวยสิไปคุดพังหวยให้เล่นลง
เขาหวยทางไหน
ยายเราบ่ต่อยนะอันนี้นะ
บ่
อืม
เราเห็นบ่เป็นเออยับไปทางคุณ
นี่ ใส่กันเลย
อืม
เออ
ง่ายๆพี่น้อง
แม่น
แต่ยายเราเห็นบ่เป็น
นี่
เราเห็นเป็นแต่สุก
เอาบีอีกวะ บีใส่อีกวะ
จะท้องแล้วบาบ่ขม
หืม ว่าจะนี่เด้อ
บ่
ใส่มันต้องเอา
บ่ใช่น้ำพริกสีของผม
ใส่มันต้องเอาขมๆไปที่กัน จริง
วิจะแม่นคำหน่อยบ่สู่ตาดูเลยว่ะ
เอาเอง
อีเจอก็อยาคำใหญ่หลายโถเว้ย
ผักหอมค่ะพี่น้อง อืม
อืมอืมอืม
ใส่น้ำบักนาวลงไปแซ่บ
บ่
อืม อืม
สุดยอดพี่น้อง
อืม
ดำกินกันหน่อย
จุใจนี่น้ำเลย เน้น
อืม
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 ทำนี่เจ๋กินไปหนามือขึ้น ก็ลอกที่ปนประตูนั่น สาวเจยโอ้ยเบื่อ
มันเค็ม
อาวีเพิ่นบ่ท่านเคยเห็นว่าจะคุยแห้งใส่ลงไปคำแดกอีพ่อเหรอ
ตะของเขาให้จำ
อืมของก็ให้ชุยๆเพื่อละ
เออ
คุยแล้วข้าวเหนียวคุย
แต่ละแม่ได้เอามาซำนี้นะ
เต็มเลย
นะ
อืม
มันอยู่ใส่
นั่นน่ะ
ก็บ่เห็น ใส่ไว้ที่สีมันยังหอม
อืม
มาเด้อ
มาเด้อยาย
เออ
เผ็ดนะตะด้วย
หืม
โอ้ยตะโดดเริ่มจีบแล้วเด้อ
มันจำสองอย่างมัน เยอะไป
ไปด้วย
เนาะ
ปั่นท้องมือกับ
เออนั่นล่ะจังสั่นล่ะ
อันนี้นั่นจังหึ ข้างซ้ายข้างขวานั่นแหม คุยแล้วเนี่ยคุยแล้วเนี่ยอืม อืม ก็บอกแล้วกินเป็นตะแสบของเรา
นั่งว่ะ
คำใหญ่ๆ
ส่วนที่ดึงแสงเนาะ
แต่ต้องเอาผักใด
อืม
เอาได้แล้วก็ถึงเบิดเลย
มันให้เอา
ก็เล่าล่องท้องมาเนี่ยพ่อเหี่ย
เอาตับอีกก็นะ
อืมใช่หรอ
ตะด้วย
อืม ครับเลย
ก็โดยได้บทถ้าสดชื่น
กินเขาออกข้าวเดียวก็อีเอกระทู้ไปอีก
ตับเน้นๆเลยนะ
อืม
โทษาโพดสิ
อืมเขาสิกินข้าวบ่หลาย เพราะว่าเขาจะกินข้าวปุ่นนั่น มันน่ะก็หลายเติบ
อุ้ย
ข้าวปุ่นไปงานผูกแขนเขา
เออนั่นล่ะ
อ้าวเจ้าถืออยู่นะ
อืม
เสียงผักดัง
อืม
บักเขือเฮานะ
อืม
ได้ด้วยแล้วนะ
นี่มะเขือห่าง
กี่ใส่โซ่บ่
ที่ใส่โซ่เบิ้งเขาว่า
แต่ก็ไม่เคยกินดีว่ะ
นั่น
แต่ดิบอืม
ตรงตัว
ยำยากว่าอยู่กันบ่ยากนะเว้ยกระจะกระจะไป
ตับมันหมดเลย
ท่านบ่ท่านไหม สินับท่านบ่ท่านไหมก่อน
หมอตะทองก็กินมาเนี่ยเรื่องพวกมันกิน
นะ
หมอถ้ากินหมอใส่ดีเลยว่ะ นี่เห็นบ่ใส่ดีเลย
ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
อืม
คันบ่ได้ใส่มาแน่นะ
โอ้ยเอาบักเขือไป
ไปหลอกพี่น้อง
เสือใหญ่เฮาจักมันสิเป็นอะไร
<laughs> ยำรับหูรับตา กระเทียมนี่แล้วกระเจียว
อืม เออ มันก็สองก็เจียว เอาเทียมเจียวก็ผมเข้ากัน เนี่ย
อืม
เกลือเจียวปลาทูเค็ม ที่เราปนปลาทูเค็มดอกพี่น้องเลย
มึงสิลองคือเขาว่า
หวานอืม บางหันหน้าเนาะ ปีไก่ไปก่อนเนาะแล้วมาซบพอดี
ฮะ
ไปบ่อยแขก
อืม แล้วครับรถไหว เราบ่เห็นหมูเฮานางน้ำเตียงเด้
เออหมู่เฮานางพูน มันตะโดย
อืม อืม
ปีใหม่บ่ครับ
หลังปีใหม่
แม่นบ่
อืมถึงสงกรานต์เลยวะ
โอ้หลังบ่ หลังแหละ
เอ้ยไปตามหยังตามหมูตามหยัง
เนื้อคือ
ฮะ
เนื้อค่ะ
งัวเหรอเนาะ
ตำเนื้อหมดแล้วนี่
ตับงัว ตับงัวสิ
มันหวานจ่อยเลยว่ะ
อืมของของเนื้อของแท้หวาน
อืม
อืม
หมูก็หวาน ขันชุดๆใหม่ๆหวาน
ขาของของขาเขาบ่แช่เย็นของ
ตะกี้ยายเราก็กินคือกันตับ
แจ๋ว
หมูมันได้กินแต่ เขาเสียเย็นบ่ว่ามาในซื้อในร้านสี่แยกก็เสียเย็น
มันก็เย็นหมดเลย
แต่ทางผิดแต่เบิด
จังได๋เขาก็แช่หมด
อยู่บ้านนี่
แต่ทางเขาบ่แคร์เลยล่ะ
หอย
เขาห้อยโยงๆอยู่
หอยเนื้อยังหอยวัด
คันยังใหม่ๆแหนะ
แซ่แซ่ไปแต่เลือดกับเพีย ไม่ไม่นี่หอยเมดเนื้อสันเนื้อหยังก็ตาม
สี่แยกเขาก็หอยคือกันนี่แหละมาตะหมูนี่แหละเขาก็หอย
แต่ตับ แต่ตับนี่บ่พอข้าวแล้ว หมดก่อน
เนาะ
เขาขายตลาดสดในสี่แยกเขาก็หอยขาไปเลยเลยขางัว
พอเขาขาย
เอ็นบ่มีมีแต่ปีแรกๆเดือนนี้บ่มี
มีแตะไก่
มันบ่มีดอก
อืม ดื่มน้ำกับท่านดอก
เออ
ตะไคร้
เขาเว้ากันผู้ใด คือเสียงหลายๆคนเขาบ่เออแม่นบ่
อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเพิ่มความแซ่บ
เดี๋ยวเราก็ยังได้มาเจอเลยมื้อนี้
ท่านมากระทายกมาเองเลย
มากระทายกมาเองเลย แซ่บบ่ตะไก่เป็นจะได
ครับ
เนี่ยไว้ร่างไผ่มากขึ้นเลย
ตั้งแต่แขวมันบ่ดี
กันบ่ขมมันน้ำใส่อยู่แน่อันนี้ใส่อยู่
นั่นดิเขาไงเอามา
อืมเอาบีใส่อีก
แขวมันเจ็บ
เดี๋ยวมันเจ็บ
อืม
ว่าจะเจ็บแต่กู
ไปว่า
โอ้ยไผเขาก็สิเบิดทุกคนนั่นแหละ
ดื้อ
ยำบ่ได้ละอีพอกู
เนาะ
เราใจหลวงพ่อคุณตีออกให้อยู่
อืม เอามันใส่อันนี้แล้วก็ให้เขา
อืม
สตาร์ทรถไปเถื่อเดียวปืด
เดี๋ยว
มุนเบิด
แม่นอยู่
เออ
มัน
เฮาเฮา
มุนเบิดแล้วก็ว่าแนวนั้น
มันแน่นๆเฮาก็รับตา เฮาก็รับตาเขาขับปืดออกไปบาทเดียวบ่รู้สึกดอก
โอ้ยออกเบิดแก้วที่เนาะ
ไปได้แต่คนนี่ตีสลบ <laughs> คันแขวบ่ออกแก่คนไปนี่ตี
เบิดปากเลยเนาะ
มาสอนมาสอนมันสอนออกยากๆว่ะ
อุ้ยมันหักมันยาวเนาะ
เดี๋ยวโคตร